ลิโอเนล เมสซี่นะครับทำสถิติเพิ่มเติมอีกแล้ว หลังจากเกมเมื่อคืนนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยบุกไปชนะบัคคาบี้ไฮฟามา3-1 เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยบุกไปถึงบ้านของบัคคาบี้ไฮฟามา เป็นฝ่ายของปารีสนะครับที่โดนนำก่อน แต่มารัวแซงถึง 3 ประตูนะครับจากประตูของลิโอเนล เมสซี่ คิลิยัน เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ทำให้บุกชนะมาได้3-1นะครับคว้าชัยชนะในรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 2 ครั้งติดต่อกันแล้ว จากการยิงประตูของชายที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่เนี่ยทำให้ได้สร้างสถิติใหม่มา 2 รายการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1นะครับคือการยิงประตูได้ในถ้วยใบใหญ่ที่สุดของยุโรปเป็นฤดูกาลที่ 18 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นคนแรกและคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำได้ และอีกสถิติหนึ่งของลิโอเนล เมสซี่นะครับที่ทำได้ใหม่เนี่ยก็คือการยิงประตูคู่แข่งได้มากหน้าหลายตาที่สุดในแชมเปี้ยนลีก เพราะบัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยคือทีมที่ 39 ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ Man of the Match ไปครอบครอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครองสถิติร่วมกับคริสเตียโน โรนัลโดที่ 38 ทีมเท่ากัน ทั้งนี้นะครับหากคาเรมเบนเซม่าเนี่ยยิงประตูได้สัก1ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อไหร่ก็จะทาบสถิติยิง 18 ซีซั่นติดต่อกันของลิโอเนล เมสซี่ทันที ขณะที่อีกสถิติหนึ่งนะครับโรนัลโดเนี่ยต้องรออย่างน้อยถึงเดือนมกราคม หากได้ย้ายทีม ถึงจะลุ้นทาบสถิติคู่แข่งของชาวเจนไตได้ หรือไม่ก็ต้องรอเป็นฤดูกาลหน้านะครับ สุดยอดจริงๆนะครับกับชายที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่เนี่ยทุบสถิติใหม่อีกแล้วนะครับ ต่างดาวยังไงก็ยังเป็นต่างดาวอย่างนั้นเลย อายุไม่ได้มีผลกับชายคนนี้เลย วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับฟัง ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ